สวัสดีครับ ผมแอม Carzanova นะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปพิเศษ เพราะผมได้ทำร่วมกับน้องเอิร์ธครับ ในช่องของเอิร์ธผลิตนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Subaru BRZ ตัวใหม่นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องเอิร์ธเป็นคนอธิบายนะ แล้วผมก็จะมาทดสอบในช่วงหลังนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมพาท่านผู้ชมไปพบกับ Subaru BRZ คันนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมาอยู่กับรถที่ใครหลายคนนะครับรอคอยกันมานานครับแล้วผมก็รอมาด้วยครับคันนี้ครับ The All New Subaru BRZ ครับสำหรับ BRZ คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมมีการคาดการณ์หลายอย่างมากเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่รูปเนี่ยหลุดออกมาผมนี่ก็ตื่นเต้นมากแล้ว จนวันนี้นะครับมาอยู่กับรถคันจริงแล้ว ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ารถมันดูกระทัดรัดนะครับน่ารักแล้วก็ดูน่าจะขับสนุกมากๆเลย แต่ว่าจากการที่เราได้สัมผัสรุ่นก่อนมาเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมาะกับคำว่า sports car กันไหมครับ ตามผมไปดูกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ด้านหลังของ BRZ คันนี้เลยนะครับ ดีไซน์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเจเนอเรชันที่ 2 ของเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ อย่างเช่นไฟท้ายเนี่ยนะครับมีดีไซน์ที่แบบว่าทันสมัยมากขึ้นนะแล้วก็ดีไซน์เข้ากับ body ของรถได้ดีมากเลยครับ นี่เป็นเส้นยาวๆเลยเนาะแล้วก็เป็นไฟ LED ด้านหลังครับ กระโปรงท้ายเนี่ยก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เนาะมีคล้ายๆเหมือน ducktail spoiler อยู่ด้านหลังนะครับ แต่จะไม่ได้เหมือน GR86 ตัวใหม่ที่มี ducktail spoiler ขึ้นมาอันนี้จะเป็นแบบว่าเรียบๆนะครับ โลโก้ Subaru แล้วก็โลโก้ใหญ่ตรงกลางนี่เลยครับ พร้อมกับปุ่มเปิดบั้นท้าย แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ มีมาให้เป็น standard option ในเจ้าคันนี้เลย และด้านขวานี้ครับยังมีโลโก้สุด iconic ของ BRZ นะครับที่เราเห็นกันมาสักพักแล้ว ลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับจะเป็น skirt ดีไซน์สปอร์ตนะครับที่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับพร้อมกับ cladding สีดำนะครับรอบๆด้านหลังนี้เลย แล้วก็มีท่อไอเสียขนาดใหญ่มากเลยครับโอ้โหใส่ไปได้ทั้งมือเลย 2 อันเลยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยขนาดจะไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าอย่างแรกที่เห็นได้เลยคือ มันเป็นยาง spare tire full size เลยนะครับ เป็นยางเส้นเดียวกับที่ให้มาในรถคันนี้เป็นยางสต็อกเลยนะครับ ซึ่งคือยาง Michelin Pilot Sport 4นะครับซึ่งเป็นยางสปอร์ตที่ผมบอกเลยว่า grip เยอะมากนะครับ เวลาขับบนถนนแล้วก็บน track อะไรแบบนี้ครับ ด้านข้างๆนะครับเนี่ยเสา C เราจะเห็นได้ว่ามันลาดลงมากับรถได้สวยมากเลยครับลาดลงมากระจกแล้วก็ต่อมาที่กระโปรงท้ายต่อที่ไฟท้ายเนี่ยเขาดีไซน์มาได้ดูเรียบมากเลยนะครับ แล้วก็สง่างามมากเลยครับถือว่ามีความสลวยเลยครับ ที่เขาเพิ่มมาเนี่ยทำให้รถเนี่ยดูกว้างแล้วก็แข็งมากขึ้นนะครับ ก็คือ haunches ด้านข้างนะครับเพิ่มมาเนาะแล้วก็ทำให้เพิ่มขนาดยางได้เลยนะครับคันนี้ใช้ยางขนาด 215 40 R18 นะครับด้านหน้าและด้านหลังเลย พร้อมกับยางที่ผมบอกไป Pilot Sport 4 นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 ครับซึ่งเป็นสีไทเทเนียมอลลอยนะครับสวยมากๆเลย แล้วก็ตรงกลางยังเป็นโลโก้ Subaru นะครับพร้อมกับรอบๆเนี่ยเป็นสีดำด้านข้างเนี่ยดีไซน์ผมว่ามันดูสวยมากนะเป็นดีไซน์แบบ coupe นะครับถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ดูแตกต่างจาก GR86 มาก แต่ผมว่าก็มีดีไซน์ที่เป็น Special Feature ของ Subaru อยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปเลยล้อนะครับแล้วก็พวกดีไซน์ touches ต่างๆเนี่ยที่เรามองเห็นจากข้างในก็ทำให้ว่าแยกจากคันนี้จาก GR86 ได้อย่างดีมากเลยครับเปิดประตูมานะครับ Subaru BRZ นี่จะเป็นกระจกแบบ frameless นะครับไม่มีเฟรมครอบก็สวยมากๆเลยครับให้ความสปอร์ตมากๆเลยดูเท่มากๆเลยครับเวลาขึ้นลงจากรถคันนี้ครับ แล้วก็มีพวก keyless entry ให้นะปกติก็กดปุ่มเพื่อเปิดล็อกแล้วก็ล็อกรถนั่นเองครับหูกระจกของ BRZ ก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับไม่ได้เพิ่มเสียงมาเวลาขับบนทางด่วนเนี่ยเพราะว่าบางคันเนี่ยหูกระจกใหญ่และเสียงดังนะครับตรงนี้นี่เป็นโลโก้ EyeSight นะครับซึ่งมีใน BRZ เท่านั้นนะครับ EyeSight ถามว่าคืออะไรนะครับคือระบบ Safety ครับของ Subaru เลยครับก็พวก Pre-collision warning อะไรแบบนี้นะครับการรถชนด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็พวก Cruise Control อะไรพวกนี้ครับมาเป็นสต็อกในรุ่น automatic นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้ของ Subaru BRZ ครับด้านข้างจะมีช่องลมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับซึ่งเป็นของจริงนะไม่ได้เหมือนรถบางคันนะครับที่เป็นเจาะมาปลอมๆนี่นะครับ ลมเข้าด้านนี้ออกด้านข้าง แล้วก็ ผ่าน skirt นี้ขึ้นไปด้านบนเพื่อเพิ่ม downforce ให้กับรถนั่นเองครับ มาดูกันที่ด้านหน้าของ BRZ นะครับนี่เป็นรถ sport car ที่สวยที่สุดในปีนี้นะครับตั้งแต่เปิดตัวมาในคันนี้ดูมีความสปอร์ตนะครับดีไซน์ที่ไม่ได้เหลี่ยมเกินไปแล้วก็กลมเกินไปนะครับถือว่าสวยมากเลยครับแล้วก็พวก creases ต่างๆของรถเนี่ยดีไซน์เข้ากับไฟหน้าได้ดีมากเลยครับคันนี้นะครับใช้เป็นระบบไฟหน้า Adaptive LED นะครับแล้วก็มีระบบ Daytime Running Light นะครับเป็นขอบอยู่ด้านนอกที่เป็นไฟสีขาวอย่างที่เราเห็นนี่เลยครับ ปกติด้านข้างเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับแต่คันนี้เนี่ยได้เปลี่ยนเพราะว่าไฟหน้าของคันนี้ฉลาดมากเนาะก็สามารถทำเป็นช่องลมเพิ่มได้นะครับเพื่อให้ลมเข้าไปด้านในเนี่ยแล้วก็ออกทางล้อด้านข้างเพื่อทำให้เบรกเย็นลง แล้วก็เพิ่ม downforce ให้กับรถเวลาผลักลมต่อไปที่ด้านหลังเหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับด้านหน้าครับดีไซน์ก็สวยดีนะครับพร้อมกับโลโก้ Subaru ตรงกลางนี้แล้วก็cladding สีดำด้านหน้านะครับเพื่อรับลมเข้าไปด้านในนะเพื่อทำให้เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เย็นนะครับแล้วก็เป็น splitter ด้านหน้านะครับทำมาได้ดูสวยมากๆเลยครับ ภายในของ Subaru BRZ นะครับผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ย <laughs> ไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่ามากเท่าไหร่นะครับรวมๆมาเนี่ยทำให้ดีไซน์มันดูแบบว่าทันสมัยมากขึ้นนะครับคันนี้ใช้เป็นระบบ Digital Instrument Cluster 100%เลยนะครับจะเป็นแบบว่า rev counter ตรงกลางนะครับบอกรอบตรงกลางเลยดีไซน์มาสวยมากๆครับแล้วก็ด้านข้างเป็นพวก G meter นะครับแล้วก็พวกเราสามารถจับ lap time ของตัวเองได้เราก็สามารถดูแรงม้าที่เรากดมาได้ด้วยนะครับเท่มากๆเลยครับพวงมาลัยครับเป็นแบบขนาดพอดีมือนะครับไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้เล็กเกิน พร้อมกับเดินด้ายสีแดงรอบพวงมาลัยเลยครับสวยมากๆครับพร้อมกับโลโก้ Subaru ใหญ่ๆเลยเนาะและคันนี้ก็เป็นระบบพวงมาลัย multifunction เลยนะครับสามารถปรับพวกเสียง ซอสแล้วก็ปรับพวก Cruise Control อะไรได้จากพวงมาลัยเลยครับ คันที่เรานำมาโชว์นี้เป็นรุ่น automatic นะครับ 6 Speed Auto ครับ ซึ่งมี Paddle Shift อยู่ด้านหลังนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายครับ แต่ Paddle Shift ไม่ได้รู้สึกหวือหวาอะไรมากนะก็เป็นพลาสติกปกตินะครับ ด้านหลังครับเป็นสต็อกปกติ ซึ่งคันนี้มีระบบไฟออโต้มาให้ด้วยนะครับระบบช่องแอร์นะครับก็เป็นดีไซน์ที่ผมบอกเลยว่าแตกต่างจากรถคันอื่นแน่นอนนะครับดีไซน์สวยมากเหมือน turbine บนเครื่องบินเลยนะครับเหมือนมันหมุนอยู่เลยนะครับดูสวยมากๆครับต่อกันมาที่ตรงกลางครับคันนี้มีจอขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกินหรือว่าเล็กเกินไปนะครับเป็นจอที่คมชัดอยู่นะครับมาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto อะไรโดยรถเลยนะครับไม่ต้องแบบว่าไปเพิ่มด้านนอกอะไรแบบนั้นนะครับด้านล่างครับยังมีระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ Dual Zone นะครับ2โซนด้านซ้ายกับด้านขวานะครับก็สามารถปรับได้อย่างง่ายดายเลยครับหมุนจากเจ้า toggle ตรงด้านหน้าของเรานี่เลยนะครับ เกียร์เนี่ยเป็นจุดขายของเจ้าคันนี้เลยผมต้องบอกเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับรถ 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับซึ่งเป็นเกียร์ออโต้เหมือนคันนี้ครับแล้วก็มีพวกระบบ Eyesight Assist มาให้นะครับซึ่งเป็นระบบ safety ของเจ้าคันนี้ หรือว่าตัวล่างนะครับที่มาพร้อมกับเกียร์กระปุก 6 speed ครับใครที่เป็นสายแบบว่าขับรถมันๆเนี่ยแล้วก็ดิบๆเนี่ยนะครับไอเกียร์ manual เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆครับลงมาต่อกันนิดนึงครับจะมีระบบมาให้เลือก 3 แบบนะครับระบบการขับขี่มีสปอร์ตนะครับ Snow แล้วก็ Track Sport นี่ก็สำหรับว่าขับบนขึ้นเขาแบบว่าถนนเข้าโค้งอะไรอย่างนี้สบายๆนะครับแล้วก็เป็นโหมด Snow ครับแน่นอนครับคันนี้ทำมาเพื่อขายในตลาดญี่ปุ่นนะครับคันนี้ก็เลยมีโหมด Snow มาให้ครับสำหรับบ้านเรานี่โอ้โหมีอากาศร้อนร้อนมากกับโคตรร้อนนะครับมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรกันเท่าไหร่เลยและอีกโหมดหนึ่งเลยนะครับที่ผมต้องบอกเลยเป็นโหมดสำหรับ professional เท่านั้นนะครับก็คือ track mode นะครับกดค้างลงไปบน instrument cluster ของเรานะครับก็จะโชว์เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมด track นะครับเป็นแบบว่าไฟสีแดงขึ้นเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน instrument cluster เนี่ยเป็นด้านยาวแทนนะครับบอกรอบใหญ่ๆตรงหน้าเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นี่จัดมาเต็มมากเลยครับ เบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตนะครับของ Subaru BRZ เลยนะครับสวยมากๆเลยครับเดินด้ายแดงเต็มเบาะไปหมดเลยครับตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างเลยนะครับและตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นผ้าแบบ Alcantara นะครับทำให้เราไม่ลื่นเลยนะครับเวลาเข้าโค้งอะไรแบบนี้ ตรงกลางครับยังมีระบบ Seat Heating มาให้ด้วยนะครับสามารถปรับเป็น High กับ Low ได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนี่คันนี้นะครับยังมีที่วางแก้วถึง 3 ที่นะครับเวลาเปิดตรงนี้เข้ามานี่ มีช่องวางแก้วอีก 2 อันนะครับด้านหลังพร้อมกับช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับ USB Type A ครับ ถือว่าคันนี้นี่จัดมาเต็มมากรวมทุกอย่างไว้ในรถคันเดียวกันนี่เลยครับดีมากๆครับ ด้านข้างของประตูนะครับดีไซน์เป็นอันเดียวกับเบาะนะครับซึ่งเป็นหนัง Alcantara นะครับแล้วก็ยังเป็นหนังนะครับรอบประตูเลยนะครับนี่พร้อมกับเดินด้ายแดงนะครับสวยมากๆเลยครับคันนี้นี่เดี๋ยวเราไปลองนั่งนี่ด้านหลังกันนิดนึงครับ ขยับเบาะไปด้านหน้าสุดเลยนะครับ ที่นั่งด้านหลังนี่ผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหแคบมากๆเลยนะครับดูผมไม่มี knee room เลยนะครับแล้วก็ขาผมเนี่ยครับเป็นชิ้นเดียวกับเบาะด้านหน้าไปแล้วผมขยับขาไม่ได้เลยนะครับและ headroom ก็ น้อยน้อยมากๆเลยนะครับถือว่าด้านหลังนี่ผมบอกเลยว่าทำมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามี Isofix Point มาให้ด้านหลังเพื่อสามารถเอา car seat เนี่ยมาใส่ด้านหลังได้สบายๆเลยครับใน BRZ คันนี้ครับ สีตัวถังของ BRZ คันนี้นะครับเป็นสี WR Blue Pearl ครับถามว่าสีนี้เนี่ยแตกต่างจากรถอื่นไหมครับแตกต่างครับเพราะเขาเป็นสี Metallic Pearl นะครับซึ่งมีใน Subaru BRZ เท่านั้นครับและช่วงล่างด้านหน้าของ Subaru BRZ นะครับเป็นระบบ Independent MacPherson ครับซึ่งเป็นช่วงล่างที่ผมบอกเลยว่าดีมากสำหรับรถที่แบบว่าต้องการขับบนสนามแข่งนะครับถามว่าคันนี้เนี่ยแตกต่างจาก GR86 ไหมครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะว่า mounting point ต่างๆในจุดเมาส์ของช่วงล่างเนี่ยนะครับคันนี้คนละที่เลยนะครับกับ GR86 แล้วก็ขนาดไซส์ของเจ้าสปริงเนี่ยนะครับไม่เท่ากันเลยนะครับคันนี้ก็จะจัดการมาเป็น feel คนละแบบกับ GR86 นะครับ GR86 เนี่ยจะแบบว่ามีความดิ้นมากกว่านะครับแล้วก็ขับสนุกมากกว่าแบบว่าต้องการรถดิ้น drift เข้าโค้งอะไรแบบนี้คันนั้นจะมันกว่าครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะจัดมาเพื่อทำให้รถเนี่ยมีความเข้าโค้งมั่นใจนะครับแล้วก็แบบว่าไม่ได้ดิ้นมากมายแต่ถ้าอยากให้มันดิ้นเนี่ยเราก็สามารถปิด traction control ได้แล้วก็แบบว่า drift ได้สบายๆครับสำหรับ GR86 คันนี้ครับ แชสซีของ BRZ คันนี้นะครับมีความแข็งมากกว่าตัวเก่าถึง 50% เลยนะครับซึ่งทำให้การขับเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับรวมไปถึงนะครับคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ 1,300 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเบามากๆครับพร้อมกับแรงม้าที่ 220 กว่าเนี่ยผมว่าต้องแรงแน่นอนครับ อย่างแรกที่เห็นนะครับตอนเปิดใต้ฝากระโปรงของ Subaru BRZ คันนี้มานะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์แบบ 2.4 ลิตร Boxer ครับซึ่งเป็นระบบ 4 สูบนอนนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 228 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 249 นิวตันเมตรครับคันนี้นะครับสามารถทำเวลา0ถึง100 ได้เร็วมากเลยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 6 วิเท่านั้นครับในระบบเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เกียร์ manual เนี่ยจะทำได้เร็วขึ้นนิดนึงนะอยู่ที่ประมาณ 58 5.9 วิอะไรแบบนี้ครับเวลาเรามองข้างบนนะครับฝาปิดของเครื่องยนต์เนี่ยจะเห็นว่ามันเขียนทั้ง Toyota และ Subaru เลยถามว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง Boxer มันต้องเป็นเครื่อง Subaru อยู่แล้วไหมแต่ว่าก็ไม่นะครับเพราะว่าเครื่องนี้ถึงแม้จะเป็น 2.4 ลิตรที่เป็นเครื่อง Subaru แท้นะครับแต่ว่าระบบ injector อะไรต่างๆเนี่ยหัวฉีดของรถเนี่ยเป็นของ Toyota ไปเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นการร่วมงานกันระหว่าง Toyota กับ Subaru เหมือนรถทั้งคันนี้เลยครับเครื่องของ Subaru นะครับใช้รหัส FA24D ครับซึ่งเป็นรหัสส่วนตัวของ Subaru BRZ เลยนะเครื่องก็จะมีการปรับจูนแยกกันนะครับจาก GR86 และก็ BRZ ในเจ้าคันนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการจูนรถแล้วก็แต่งรถเนี่ยคันนี้เหมาะมากๆครับเครื่องยนต์มาเป็น base ที่ดีมากใส่เทอร์โบ twin turbo อะไรตามสบายเลยครับเปลี่ยนบล็อกใหม่นะครับคันนี้นี่ผมว่าแรงสุดๆไปเลยครับเวลาเอาไปแต่งเองนะครับผมว่าเหมาะมากๆครับคันนี้แรงไม่แรงไปลองกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับแขกสุดพิเศษนะครับแขกรับเชิญสุดพิเศษพี่แอมนั่นเองครับพี่แอมบารามาครับจากช่องอะไรนะชื่ออะไรนะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมทำ YouTube นะครับ Channel ชื่อ
ครับ
Carzanova ครับ
ครับ
Carzanova Thailand นะครับ
ครับ ก็ตอนนี้เรามากำลังลองขับ Subaru BRZ กันเนาะ
ครับผม
ความรู้สึกแรกเป็นไงครับพี่แอมขึ้นมานั่งคันนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับตัวก่อนนะฮะ ผมถือว่า Subaru BRZ หรือว่าหลายคนเรียกว่า BRZ แล้วแต่คนแล้วแต่คนจะเรียกนะ
ครับแล้วแต่คนชอบเลย
ก็ feeling หรือว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันดูเป็นสปอร์ตมากขึ้น
ครับ
แล้วก็รูปร่างหน้าตาหล่อเหลามากขึ้น
รอแล้วโอ้โหข้างนอกผมว่าสวยมาก
เขาบอกว่า
โดยเฉพาะในสีนี้เลยนะโอ้โห
ใช่เขาบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยได้รับคำชมเยอะมาก
ครับ อืม
เรื่องของการดีไซน์นะครับอือฮึก็
ครับ
feeling ที่ลองขับเนี่ยได้ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม
จุดที่จะสัมผัสได้ก็คือเรื่องของ performance ในส่วนของ
ครับ
performance เนี่ยพี่ขอแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะในส่วนของช่วงล่าง
อืม ครับ
นะบอกว่าตัวเนี้ย สปอร์ตมาก
ครับ
สปอร์ตแบบชัดเจนเลย
ครับ
นะครับ การขับขี่เนี่ย
อืม
มันเหมือนเป็นรถที่สำหรับเอาไว้เป็น weekend track อะ
ใช่ weekend track ขับเป็น weekend สนุกสนุกอย่างเดียวเลยนะ
อ่า ใช่คือ วันธรรมดาขับไปทำงานส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เอาเข้าสนาม
ครับ ครับ
ขับได้เลย
ครับ
feeling ช่วงล่างเป็นอย่างนั้นพวงมาลัยคม
ครับ
แล้วก็แม่นยำทีเดียวนะฮะ
อืม
แล้วก็ เกียร์ มี paddle shift มาให้ตอบสนองดีด้วย
ครับ อืม
นะฮะ
กดแล้วมาเลยไม่ต้องรอ
แต่จุดที่พี่แอมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องยนต์
อืม
ซึ่งมันเป็นจุดบอดตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้ว
โอ้ตั้งแต่โอ้โหคนคันที่แล้วมีแต่คนพูดกัน
<laughs> ตัวนี้ปรับดีขึ้นเป็นบล็อกใหญ่ขึ้น
ครับ อืม ใช่ 2.4 ลิตร Boxer 4สูบนอนครับ
ครับ จากเดิมเป็น 2.0 เนอะ
2.0 เทอร์โบอันนี้ไม่เอาเทอร์โบแล้วเป็นเครื่อง
อ่า
NA นะครับมัน Natural Aspirated ไม่ได้มีเทอร์โบ
ครับก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม
ให้อารมณ์สปอร์ตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ว่า
228แรงม้า
มันรู้สึกว่ามันยัง ต้องการมากกว่านี้อีก
ครับ
ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมรู้สึกว่าผมจะซื้อรถสไตล์เนี้ยเอาไว้ขับแบบ
อ่า ครับ
weekend track อะผมอยากให้มันแบบ มีพละกำลังมากกว่านี้นิดนึง
แต่ผมว่ามันก็เหมาะกับพวกที่แบบว่าก็อยากได้ driver car เป็นคันแรกๆนะคันนี้นี่ผมว่าเหมาะมากเลยแรงม้าไม่ได้เยอะเกินกำลังคุมได้อยู่ถึงแม้จะเข้า
อืม อืมอืมอืม
track mode อะไรแบบนี้ครับ
ครับจริงๆมันก็มี track ให้เราเลือกเล่นเนาะว่าจะสปอร์ตหรือ
เออใช่ใช่
normal
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถขับสนุก
อืม
คราวนี้ถึงเรื่องราคาดีกว่าพี่เอิร์ธ
อืมตัว manual นะครับที่ไม่มีระบบ EyeSight เนาะอยู่ที่
อืม
2.4 ล้านครับ แล้วคันนี้ที่เราขับอยู่ตัวท็อปเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
อือฮึ
พร้อมกับระบบ EyeSight พวกsafety อะไรต่างๆ
ครับ
รอบคันนี้อยู่ที่ 2.8 ล้านครับ
อืมก็ถือว่า
ผมว่าราคาก็ไม่ได้ เวอร์เกินไปแล้วก็ราคา
คือถ้าถามพี่นะ เอาจริงๆ
ครับ
ตัว 2.8 เนี่ย
อืม
มันคือมันได้เกียร์ออโต้ไง
ครับ
แต่ว่า 2.4 เนี่ย ไอ้พวก EyeSight เนี่ย ไม่รู้นะ ถ้าพี่เป็นคนซื้อรถสไตล์นี้นะ
อ่า ใช่ครับ
พี่อาจจะไม่ได้สนใจ EyeSight มาก
อืม
แล้วก็ 400,000 เนี่ย รู้สึกว่าไม่จ่ายก็ได้แต่
อืม
ถ้าจะเอาตัว 2.4 ก็ไม่มีเกียร์ออโต้อีก
ใช่
ก็จะมีแต่เกียร์ธรรมดา แต่จะว่าไปเกียร์ธรรมดาตอนเนี้ย
ใช่
มันมีสักมันหายากจะมีรถสักกี่คัน
หายาก หายากมากครับ
ที่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกเป็น option เลือก
ครับ อืม
จะเหลือก็แต่กระบะนะซึ่งเรารู้กันอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่กระบะใช่
เพราะว่าดูอย่างรถ 90 ตอนนี้ดิ
โอ้โหราคา
โอ้โห พุ่งกระฉูด
ขึ้นโอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์ธรรมดาของ
ครับ
BRZ อาจจะเป็น rare item ก็ได้นะ
อืม หายาก
ก็น่าสนใจนะ
ครับ
2 ล้าน 4ผมว่า ถ้าเป็นพี่พี่อาจจะได้เกียร์ธรรมดา ถ้าเป็นพี่เอิร์ธล่ะ
ก็ต้องเกียร์ธรรมดา เพราะว่าใครที่ซื้อรถแบบนี้ไปอ่ะ
อืม
มันต้องเข้าใจ culture ทั้งหลายของ
อืม
BRZ อยู่แล้วว่าเป็นรถที่ดิบแบบว่า
ครับ อืม
ขับ track ขับสปอร์ตโดยเฉพาะเลยไม่ได้แบบว่าขับในเมืองไปมาอะไรเท่าไหร่ก็จะเน้นแบบว่าออก
อืม
track อย่างเดียวนะครับ
แต่สาวๆเขาก็แบบก็อยากขับก็ได้ไงก็เกียร์ออโต้มีไว้มีไว้
ครับ เกียร์ออโต้ก็ได้
มีไว้มีไว้ให้เป็นทางเลือก
ได้มีไว้เป็นตัวเลือก
ก็ถือว่า น่าสนใจดีทีเดียวนะสำหรับการ
ครับ ยางก็จัดเต็มเลย Pilot Sport 4เลยนะครับ
เออ นี่ เออ เมื่อกี้พยายามลองเข้าโค้งดู
ครับ
feeling ดีมาก
แต่ขอบ18
ก็ ไม่หรอกแต่ว่าเวลาไปเข้า track กับพี่เชื่อว่าถ้าคนเอาไปขับ
ครับ
track อ่ะก็จะต้องเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง
ครับ
อาจจะใส่ไซส์17 ให้ราคามันย่อมเยาหน่อย
อืม ครับ
นะ18 ก็เอาไว้ใส่หล่อๆ
ครับ
17 ก็ไปขับใน track เนาะก็
แล้วเบาะล่ะพี่แอมว่าไงเบาะ
ไม่เบาะดี คืออันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นรถ เอาจริงๆมันไม่ได้ไซส์เล็กมากนะ
ครับ
ตอนตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยสูง180นะแล้วก็น้ำหนักประมาณ100
ครับ
<laughs> คือค่อนข้างผู้ชายตัวใหญ่เลย
อืม
ก็ต้องถือว่า BRZ เนี่ยไม่ได้ดูเล็กเลยเนี่ย
อืม เนี่ยที่ผมก็ไม่ได้เตี้ยกว่าพี่แอมขนาดนั้นก็
นั่งกันสบายๆนะฮะ
legroom เพียบเลย
เบาะ
headroom ก็เยอะมากเลย
เบาะดีไซน์ก็ดี
อืม
ไหมเป็น Alcantara ผสมหนังแล้วก็
ครับ
belt เนี่ยแม่ถ้าเป็นสีแบบ
ถ้าเป็นเดือนได้แดงเนี่ยน้ำเงินทุกอย่างในรถนะโอ้โหมันจะ เพิ่มมาอีกนิดนึง
กริบมันจะกริบ
ใช่มันจะกริบ
ก็ต้องบอกว่า
รอบคัน
น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ
ครับ
BRZ แต่อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่า ถ้าใครอยากจะได้เนี่ยตอนนี้โควต้าล็อตแรกหมดยังเพียร
อืม หมดแล้วนะครับสำหรับเกียร์ manual เนอะ
ต้องรอนะ ต้องรอล็อตสองแล้วเขาบอกว่าจะเอา
ใช่ครับ
manual เข้าอีกไหมล็อตสองเนี่ย
อืมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ยังไม่แน่ใจ
ต้องรอติดตามครับ
ต้องติดตามนะฮะฟังข่าวดีๆว่า
ครับ
BRZ ล็อตสองเนี่ยจะมีเกียร์ธรรมดาหรือเปล่า
ครับ
นะครับอ่ะเป็นไงครับพี่เอิร์ธสรุปพอประมาณไหมคันนี้
โอ้
พอได้ไหม
ได้เลยครับ ราคาไม่ได้เวอร์มากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย คือมัน perfect แค่ขาดเครื่องยนต์อย่างเดียว คันนี้นี่เหมาะมากๆสำหรับเป็น
อืม
driver car คันแรกของทุกคนนั่นเองครับ หรือว่า tuner นะ
อือฮึ
เอารถไปแต่งอะไร
ครับ
คันนี้พร้อมกับการแต่งมาก
มีแน่นอนพี่เอิร์ธเพราะว่าอย่างตัวแรกเนี่ยโอ้ไป
ครับ อืม
step 2 step 3 step 4กันไปทั่วตัวนี้พี่เชื่อว่ามาแน่นอน
ครับ ครับ
เนาะอ่ะก็นี่ก็คือบทสรุปของ
Subaru BRZ
BRZ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบเจ้า Subaru BRZ คันนี้ต้องบอกว่าน้องเอิร์ธให้ข้อมูลของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวของรถยนต์มากมายนะครับมาฝากท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Carzanova Thailand ของเราด้วยนะครับ และครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีก ฝากติดตามได้ครับในช่อง Carzanova Channel ของเราครับ ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ